เขาไม่เปิดเผยว่าจากบัญชีอาจารย์น่ะมันต่อไปที่บัญชีของสติปตุ้ง นะโดยที่ผ่านบัญชีผู้พิทักษ์ก่อน ซึ่งโปรเซสเนี้ยรัฐบาลก็เป็นคนจัดการหมดนะ เขาก็ปิดขั้นตอนนี้ไว้นะซึ่งจริงๆเนี่ยตรงนี้เป็นการแจ้งเท็จนะ เพราะว่า มีลายเซ็นก็อยู่ว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์ตรงนี้ด้วย นะ ใช่ก็คือรู้ทั้งรู้อะนะแต่เขาจะให้เป็นปัญหาแค่ตรงนี้ นะ เนี่ย เพราะนั้นเอกสารพวกนี้เรามีหมดละนะ ก็ยังงงว่าทำเพื่ออะไรทำทำไมนะ ก็เห็นนะคือเอกสารทุกอย่างที่มาโชว์จริงหมดแต่พอคน พอเขาตัดขั้นตอนบางส่วนเห็นไหม แล้วคนรู้ข้อมูลแค่นี้ก็กลายเป็นผิดละอย่างเงี้ย ไม่รู้สุดปลายทางจริงๆว่าสุดปลายทางไปตรงไหนอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยเจตนานั้นเพราะว่า จากบัญชีเนี่ยมันต้องเข้าไปที่บัญชีผู้พิทักษ์ก่อนแล้วก็เข้าไปบัญชี ของมูลนิธิ นะ ซึ่งขั้นตอนพวกนี้รัฐบาลเขาคุมหมดและเจ้าที่รัฐบาลที่ดูแลอยู่ก็ยังอยู่นะ เราก็จะเห็นเนี่ย นะโทษภัยของความโลภความริษยาเนี่ยมันก็ ทั้งที่เป็นคนพุทธนะ คนพุทธก็ มานั่งทำลายประโยชน์เจตนา ที่ทำแต่แรกมันก็เสียไปนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเจตนาแต่แรกเป็นอย่างไร เพราะว่ามันเคลื่อนตั้งแต่ ครั้งแรกที่ โยกงบไปละพอไปถึงตรงนั้นเนี่ย ส่วนต่างของ อัตราแลกเปลี่ยนก็ มีส่วนด้วยนะ ทางทนายเราก็ชี้ประเด็นนี้ก็ไม่สามารถ ตอบได้นะ แต่เก่งเนาะคนเดียวนี่เขย่าได้ทั่วเลย แต่ใช้ความเก่งไปในทางอกุศล ก็คนให้ข่าวมาว่ามีการ ซื้อที่ดินเป็นชื่อเขาที่ แถว วังน้ำเขียว นะ หลายแปลงนะในช่วงเวลาเดียวกับที่ ทยอยเงินไปเรื่อยๆเนี่ยนะ ก็ ค่อยๆดูค่อยๆเช็คกันไป นะ จริงๆเราก็ไม่อยากยุ่งกับเขานะ เราบินกลับมาแล้วก็ทิ้งละ ทิ้งองค์กรทิ้งอะไร นะ แต่ปรากฏว่าคือแทนที่จะคุยดีๆว่าขอองค์กรเถอะอะไรจะเข้ามาบริหารไม่ ก็ไป ร้องเราในเรื่องร้องเรากับรัฐบาลนะเขาก็ให้หน่วยงานมาตรวจสอบเอาไม่ผิดปุ๊บไป แจ้งความนะดำเนินคดีอีกอย่างเงี้ยนี่คือยกแรกเริ่มจากเขาก่อน นะ เดี๋ยวพวกเราจะไม่ทราบไทม์ไลน์นะ ระหว่างนั้นก็เลย ได้ต้องให้ทนายไปเช็คทนายที่โน่นนะ ที่เยอรมันเลยต้องตั้งทนายแล้วก็ เช็ค ข้อมูลนะ คือเขาพยายามจะให้เรา มีความบกพร่องตรงนี้เพื่อให้ รัฐบาลเนี่ย เอาเราออกจากประธานองค์กรนะเพราะรัฐบาลให้อยู่ตลอดชีพนะ ออกไม่ได้แต่เขา ให้ พวกกรรมการก็ให้แค่5 ปี แต่ตอนนี้ก็หมดวาระไปละเขาก็ไม่มีสิทธิ์อะไรละ ทางรัฐบาลบอกให้เป็นอำนาจเราในการที่จะแต่งตั้งใหม่ ก็ ให้แต่งตั้งใหม่ เนี่ย เรื่องความโลภนิดเดียวนะ พอทนายเราไปตรวจก็เลยเจอข้อบกพร่อง นะของเขาแทน นะ ก็เลย ตีกลับนะ ในส่วนที่เขา ฟ้องเราทั้งรัฐบาลแล้วก็ ตำรวจขึ้นอัยการ สองส่วนนั้น ก็ยกหมด นะ ที่เขาฟ้องเรานะ ของรัฐบาลเขาก็ให้หน่วยมาตรวจก็ไม่มีผิดอะไร อัยการส่วน ช่องทางอัยการก็ไม่มี ก็ยกนะ ทางทนายเราก็เลย ตีกลับไปนะ ทั้งแพ่งทั้งอาญา ตอนนี้แพ่งก็กำลังงวดละนะอย่างที่ ทนายได้ชี้แจงไปนะกาย ส่วนอาญาก็กำลังเดินไปเรื่อยๆ แล้ว ในนั้นก็บอกคดีที่เกิน 50,000 ยูโรเนี่ยก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่ โทษก็สูงขึ้น มีโทษทั้งจำทั้งปรับ ที่โน่นนะที่เยอรมัน จริงคนพุทธเราคุยกันดีๆก็ได้นะ อยากได้อะไรก็ให้นะ แต่นี่ อยากจะได้แบบว่าต้องให้คนอื่นเขาผิด แล้วสิ่งที่หวังก็ไม่ได้ เพราะตอนก็เป็นรองนะ ถ้าเราออกเขาก็ขึ้นได้เลย แล้วกรรมการก็เป็นทีมเขาทั้งหมด ก็รวมกันแต่งตั้งได้ ก็ได้บริหารงบ ทั้งหมด10 กว่าล้านที่อยู่ใน นั้น ก็ดูทรงต้องการแค่นั้น เพราะ มูลเหตุจูงใจอะไรล่ะที่มาทำอย่างนี้มันไม่ค่อยมีเหตุมูลเหตุจูงใจนะ ก็มี เรื่องเดียวนะ ดูเจตนาก็น่าจะดูออกว่า ปกปิดเส้นทางการเงินให้มันจบที่บัญชีอาจารย์ แค่นี้มันก็เห็นเจตนาแล้วนะใช่ไหม ยอมดูสิสื่อทุกสื่อก็จบที่บัญชีอาจารย์หมดนะเห็นนะ เขาไม่ไปต่อ แต่เขาไม่รู้ว่ามันมีอีก สองก๊อกที่ทนายเขาชี้แจงไปนั่นนะ ซึ่งมีหลักฐานและตัวเขาเองเป็นคนดำเนินการตรงนี้ทั้งหมดเขาก็รู้อ่ะคือรู้อยู่แก่ใจอ่ะนะ นั่น ก็ ตลกดีเหมือนกัน นะ คนเราเป็นได้ถึงขนาดนี้ ก็ไม่เป็นไรค่อยๆแก้ นี่ก็ดูผลทางเยอรมันว่า ศาลจะว่ายังไง สื่อบางส่วนก็ไปเรื่อยเนาะ ได้ข้อมูล หน่อยเดียวไม่ได้มาถามเลยนะ อะไรนะ ก็ ดีแล้วละมาฟังกันโดยพร้อมเพรียงกันก็น่าจะได้ความเข้าใจไป ว่าปลายทางมันไม่ใช่จบที่อาจารย์ นะ ภิกขุด้วยกัน ให้ร้ายกันแบบนี้พระศาสดายังปรับอาบัติหนักนะ ปลงด้วยวาจาไม่ได้ต้องอยู่กรรม ประพฤติมานัตอีก6ราตรีแล้วก็ออกอัพภาน อันนี้ฆราวาสทำกับภิกขุก็ นะ ก็เทียบเคียงเอานะ ก็จะต้องมีจิตประกอบด้วยโทสะเพราะพระศาสดาก็จะบอก อาการของภิกขุว่าอันหนึ่งภิกขุใด มีโทสะขัดใจไม่แช่มชื่นอย่างเงี้ย ตามกำจัด ภิกขุด้วยธรรม อันมีโทษถึงปาราชิกนะ แล้วก็มันจะมีอยู่2ข้อนะที่อ่านให้ฟังเมื่อวาน ว่า อธิกรณ์นั้นเป็นเรื่องอื่นหามูลไม่ได้หรืออีกข้อหนึ่งก็คือ ยกเอาบางแห่งแห่งอธิกรณ์พอให้พอเป็นเลสนะ แล้วพระศาสดาก็บอกว่า อันผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ยจะถือเอาตามก็ตามไม่ถือเอาตามก็ตาม นะ ก็ถือว่าต้องความผิดละ คุณปล่อยข่าวออกมาเนี่ยคนก็จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม แต่คุณก็มีความผิดละ นะ อย่างน้อยเป็นมโนกรรม มโนกรรมนี้ได้แน่ๆเพิ่มกายกรรมวจีกรรมเข้าไปอีก ก็ไปภาวนาแก้กันแล้วกัน นะ หวังว่าจะ ระลึกได้ เนี่ยพุทธบริษัทเราเองนะ ทำลายกันเองไม่มีใครทำหรอก นะภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกา แล้วก็ไม่ได้ใช้ธรรมวินัยมาเห็นนะ มันก็จะเถียงกันไม่จบเรื่องเป็นเจ้าพนักงานหรือไม่เป็นอะไรต่ออะไรถกเถียงกัน เพราะเราไม่ได้ใช้ธรรมวินัยที่พระศาสดาบัญญัติ ถึงบอกกับปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยมัน จบไม่ลงหรอกในพุทธศาสนาเนี่ยถ้าคุณไม่ใช้คำพระตถาคต จะจบได้ยังไง กฎหมายที่บัญญัติมามันไม่เป็นอากาลิโก มันไม่ใช่อากาลิโก นะ มันไม่ได้สอดรับกันหมด ข้อกฎหมายบัญญัติมาก็ขัดแย้งกันก็มี นะ ต้องเปลี่ยนต้องปรับปรุงทุกประเทศ ก็เป็นอย่างนี้หมด คือแทนที่จะใช้ ธรรมวินัยที่พระศาสดา บัญญัติ แค่นั้นพอ 3,300 กว่าข้อ นะมันก็เพียงพอแล้วไง มากมายนะ ซึ่ง ถ้าภิกขุไม่ได้ทำผิดวินัยก็คือไม่มีความผิดอยู่แล้วนะ ก็เหมือนกฎหมายโยมไม่ทำผิดกฎหมายก็ไม่ผิด แต่โดยความเป็นกฎหมายมันก็ไม่อากาลิโกมันไม่ได้มาตรฐาน ตลอด 100% เนี่ยทุกข้อ กฎหมายก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา และพอเอากฎทางโลกมาใช้กับทาง ภิกขุ ลูกศิษย์ พระศาสดา มันก็เลย วุ่นวายนะ ปัญหาต่างๆแก้ไม่ตกหรอก แล้วก็แก้ไปแบบผิดทาง เพราะว่าไม่ได้ใช้พระธรรมวินัย มาเป็น ประธานมาเป็นหลัก นะ นั้นถ้าใช้ธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ย มันก็ชัดเจน เพราะคนที่ทำผิดขนาด แบบ เทวทัต คิดจะฆ่าพระศาสดาจะปลงชีวิตพระศาสดา พระองค์ก็ไม่ได้นั่นอะไรนะ กรรมก็จะเกิดขึ้นกับเขาเอง นั้น โทษของพระองค์ไม่มีหรอกนำไปฆ่านะหรือไปอะไรนะ พระองค์ก็จะมีรู้เหตุในการที่จะแก้ว่าต้องแก้อย่างนี้ถึงจะแก้ไขได้ ก็ คิดว่าในอนาคตก็ได้แต่หวังว่า ผู้ปกครอง ประเทศชาติบ้านเมืองจะใช้ แค่ธรรมวินัยกับ พระสงฆ์คณะสงฆ์นะมันก็จะมาตรฐานนะ คณะสงฆ์ก็จะยอมรับได้ ที่ก่อนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน ในคณะสงฆ์เนี่ย พระองค์ก็บัญญัติไว้แล้ว ไม่เกินนี้4เรื่อง วิธีระงับ7วิธีก็บัญญัติไว้หมด นะ แทบไม่ได้เคยใช้เลยมั้ง นะ แทบไม่ได้เคยใช้วิธีระงับอธิกรณ์ ที่ตรงตามที่พระศาสดาบัญญัติเป๊ะๆเนี่ยมาว่า จัดกลุ่มนะเรื่องนี้นะอยู่ในอธิกรณ์เรื่องอะไรนะ วิวาทาธิกรณ์อนุวาทาธิกรณ์อาปัตตาธิกรณ์นะ หรือเป็นกิจทั่วไปอะไรนะ ระงับยังไงนะ สมุขาวินัยไหมสติวินัยไหมอมูฬหวินัยไหม ปฏิญญาตกรณะไหมเยปุยสิกาไหมเสียงข้างมาก นะตินวัฏารโกติไหมระเบียบดังกลบไว้ด้วยยา เนี่ย7วิธีมาตรฐานในธรรมวินัย ไม่เคยเห็นใช้เลย ตลอดชีวิตนี้น่าจะเคยได้ยินครั้งสองครั้งแต่ก็ไม่รู้ว่าทำถูกต้องตามกระบวนการหรือเปล่า เพราะมันต้องมีประพฤติวัดกี่ข้อ แล้วก็ถ้า ประพฤติได้ถูกต้องก็ค่อยรับเข้าหมู่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ จะมีคือน่าจะเป็นแบบนั้น ก็เลยกลายเป็นพระวินัยที่พระศาสดา ได้ทรงบัญญัติไว้เพื่อการระงับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสงฆ์เนี่ยไม่ได้ถูกนำมาใช้ พอเราเบนไปเรื่องว่า คำแต่งใหม่ได้นะ มันก็นะ เพราะนั้นพุทธประสงค์ตรงเนี้ยเป็นพุทธประสงค์ แต่ไม่ค่อยยกคำพระศาสดาตรงนี้มาตั้งแต่เหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอน มีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง จักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ไม่ใช่อาจารย์ไม่อยากไปให้ไปเล่าเรียนแต่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสไว้อย่างนี้นะ ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตละว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนะ เนี่ยทางสองแพร่งแรกเนี่ย นะเลี้ยวผิดก็ผิดแต่แรกละ พอไม่ได้ใช้คำของพระตถาคตปุ๊บ ก็ผิดตั้งแต่แยกแรก คำของผู้ที่เป็นสัพพัญญูเป็นอากาลิโก ไม่นำมาใช้ นะ เนี่ย นี่คือศรัทธาที่ ที่จะเป็นอย่างที่พระศาสดา บอกกับภิกขุสุภูติกับภิกขุที่พาภิกขุสันทะมานะ ว่าก็มีลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่ถูกต้องจริงหรือเปล่า แต่ก็ดีนะจะได้ให้คนรู้จักคำพระศาสดา กว้างขวางขึ้น นะ รู้จักไปทั่วเลยทีนี้ ก็ช่วยโปรโมทให้โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องซื้อโฆษณาเลย นะ โฆษณาฟรี เรื่องที่เขาร้องเรียนมาเรื่องทางคณะสงฆ์นะ ก็ได้ สอบกันเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ให้ปากคำให้อะไรต่ออะไรนะ เขียนอธิบายไปเรียบร้อยก็อยู่ที่ท่านเจ้าคณะแต่ละระดับท่านจะพิจารณาอย่างไรนะ